ย้อนรอยฟุตบอลโลกที่ได้ชื่อว่าเป็นแมตช์อัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งวงการฟุตบอล นัดเกาหลีใต้พบอิตาลีในปี 2002 ย้อนความหลังกันคร่าวๆในศึกฟุตบอลโลกในปี 2002 เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่ตะลุยไปจนถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย และก่อนหน้าก็สามารถเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสมาแล้วเผชิญหน้ากับทีมชาติอิตาลี ในยุคที่เต็มไปด้วยผู้เล่นในระดับตำนาน ที่มีคริสเตียนวิเอลี่เป็นกองหน้าตัวเป้า ฟรานเชสโก ตอตติ รวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างจานลุจิ บุฟฟอน ขณะที่กองทัพฝั่งเกาหลีใต้ หากพูดกันอย่างตรงไปตรงมา อาจยังมีตัวละครกระดูกแข็งไม่เท่าฝั่งอัชชูรีแม้จะมีผู้เล่นน่าจับตามองอย่างปาร์คจีซอง 3 ปีให้หลังจากการแข่งขันนัดนี้ เขาเข้าเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นให้กับ Manchester united และอันจุงวาน ที่ลงเตะให้กับสโมสรเปลูกาในอิตาลีร่วมทีมอยู่ก็ตาม แต่สื่อทุกสำนักและคนดูฟุตบอลค่อนโลก ต่างก็ฟันธงว่าทีมที่จะคว้าชัยชนะในนัดนี้คงหนีไม่พ้นประเทศอิตาลี และแน่นอนว่าผิดคาด เพราะการแข่งขันที่ลากยาวไปจนถึงนาทีที่ 117 ปรากฏว่าทีมชาติเกาหลีใต้เป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วย 2-1 กับภาพจำอันแสนสะบักสะบอมของนักเตะทั้งสองฝ่าย รุ่งเช้าของวันที่ 19 มิถุนายนในปี 2002 หนังสือพิมพ์กีฬาทุกฉบับของอิตาลีพร้อมใจกันพาดหัวข่าวอย่างกราดเกรี้ยว คอเรเลียโดโลสปอร์ตอุทิศพื้นที่เกือบครึ่งหน้ากระดาษให้คำว่า ไอหัวขโมย ขณะที่กัสเซตาเดโลสปอร์ตพาดหัวข่าวด้วยคำว่า หน้าไม่อาย ทั้งหมดทั้งมวลมาจากผลพวงการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2002 นัดกลางเดือนมิถุนายนที่เกาหลีใต้ เอาชนะอิตาลีด้วยสกอร์ 2-1 ที่กลายเป็นกึ่งข้อพิพาทและเป็นฉนวนสำคัญทำให้อิตาลีประกาศแบนนักเตะจากเกาหลีใต้เป็นเวลานานกว่าทศวรรษ แต่เหนืออื่นใดคือมูลเหตุสำคัญอย่างไบรอนมูเรโนกรรมการตัดสินชาวเอกวาดอร์ที่ถูกนับเป็นหนึ่งในศัตรูตลอดกาลของแฟนบอลชาวอิตาลีนับตั้งแต่นั้นมา ในฐานะที่ตัดสินผลการแข่งขันที่เต็มไปด้วยข้อกังขา สถิติรวมทั้งนัดของมูเรโนแจกใบเหลืองให้ทั้งฝั่งเกาหลีใต้และฝั่งอิตาลีฝั่งละ 4 ใบ กับใบแดงอีก 1 ใบให้ตอตติในนาทีที่ 103 โดยข้อหาพุ่งล้มในเขตโทษท่ามกลางเสียงคัดค้านจากแฟนบอลในสนาม ตอตติได้รับใบเหลืองแรกตั้งแต่นาทีที่ 22 ตอตติได้รับใบเหลือง 2 ใบรวมเป็นใบแดง ทั้งหมดทั้งมวลส่งผลให้มูเรโนกลายเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของชาวอิตาลีในช่วงข้ามคืน สื่อทุกสื่อพากันอ้างถึงชื่อเขา พร้อมคำด่าแสบสันมากที่สุดเท่าที่จะเอ่ยลงในหนังสือพิมพ์ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย เช่นอิตาลีตกรอบฟุตบอลโลกเพราะการเล่นสกปรกของกรรมการแท้ๆ ฟรานโก เฟตตินี รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอิตาลีในเวลานั้นยังออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากรรมการคนนี้เป็นผู้ที่ไม่มีเกียรติเลยไร้ศักดิ์ศรีอย่างสิ้นเชิง พร้อมกันกับสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลียื่นคำร้องขอให้ฟีฟ่าสอบสวนการทำหน้าที่เป็นกรรมการนัดนั้นของโมเรโนว่ามีลูกตุกติกกับเกาหลีใต้หรือไม่ ซึ่งถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีหลักฐานระบุว่าโมเรโนหรือเกาหลีใต้เอื้อเฟื้อกันอย่างลับๆในเกมนี้แม้จะถูกนักข่าวอิตาลีกัดไม่ปล่อย โดยการตั้งข้อสังเกตว่าหลังจบแมตช์อื้อฉาวนั้นจบลง โมเรโนจะบินไปพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกา แถมยังถอยรถหรูคันใหม่ในเอกวาดอร์บ้านเกิดของตัวเองด้วย โมเรโนจึงออกแถลงอย่างใจเย็นว่าเขาไปเที่ยวสหรัฐอเมริกา และค้างแรมในบ้านน้องสาว ซึ่งไม่ใช่โรงแรมหรูอะไรเลย และรถคันที่ว่าก็เป็นรถกลางๆ ที่ซื้อมาในราคาไม่กี่หมื่นเหรียญเท่านั้น หลังจากนัดเตะระหว่างเกาหลีใต้พบอิตาลี มีสื่อญี่ปุ่นถามผมว่า เป็นความจริงไหมที่ผมมีเงินมากพอที่จะเช่าโรงแรมหรูในไมอามี่แถมถอยรถเชฟโรเลตคันใหม่ ซึ่งสำหรับผมแล้วการรับสินบน เป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างที่สุดแล้วในฐานะกรรมการ แต่เรื่องของเรื่องคือผมบินไปพักที่ไมอามี่และพักที่บ้านน้องสาว ออกรถคันใหม่ในราคา 20,000 เหรียญ ซึ่งก็เป็นเงินที่ผมได้จากฟีฟ่านั่นเอง ตั้งแต่ผมทำอาชีพนี้ ไม่เคยเจอใครกล่าวหาผมแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะในเอกวาดอร์หรือประเทศอื่นๆก็ตาม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีใครมาพูดอะไรแบบนี้ใส่ผมอีก โมเรโนกล่าวตอนให้สัมภาษณ์ แต่ความเกรี้ยวกราดของแฟนบอลอิตาลีก็ไม่มีท่าทีจะลดลง ชื่อของโมเรโนกลายเป็นคำหยาบที่ได้ยินผ่านๆก็ชวนร้อนหู ตัวโมเรโนแสดงความเห็นเรื่องนี้อย่างใจอ่อนว่า ปัญหาหลักๆ คือคนอิตาลีไม่รู้จักยอมรับความพ่ายแพ้ พอมีอะไรไม่ได้ดังใจพวกเขาก็จะโทษกรรมการทุกที ผมเห็นหนังสือพิมพ์ทั้งในสเปนฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาใต้และเอเชีย ต่างก็ชื่นชอบการทำหน้าที่กรรมการของผม มีแต่อิตาลีที่หวังอยากกลบเกลื่อนความล้มเหลวของตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อบทสัมภาษณ์นี้ถูกตีพิมพ์ ก็กลายเป็นการสุมไฟให้เหล่าแฟนบอลอักชูรี่เข้าไปอีก ในทางกลับกันแดเนียลมานูเซีย บรรณาธิการนิตยสารวอยเขียนถึงการตัดสินนัดนั้นของมูเรโนว่า แม้จะก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเมืองมากแค่ไหน แต่เขาก็คิดว่ามันไม่เลวร้ายมากถึงขนาดนั้น อาจจะมีจังหวะที่เขายัดเยียดใบแดงใส่ตอตติ นั่นถือได้ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่นั่นก็ดูไม่ใช่เรื่องที่เขาตั้งใจหรือเจตนาล่วงหน้า ดูเหมือนเขาแค่พยายามทำให้เรื่องในเขตโทษมันออกมาถูกต้องที่สุดมากกว่า โมเรโนจึงเป็นกรรมการที่ไม่มีมลทินมัวหมอง มีหนำซ้ำเขายังกลายเป็นคนดังเบอร์ย่อมๆของเอกวาดอร์ไปแล้ว เขามองหาตำแหน่งที่ทางการเมืองด้วยการลงเลือกตั้ง ในเมืองกีโตเมืองหลวงของเอกวาดอร์ พร้อมแคมเปญหาเสียงว่า ผมพร้อมมอบใบแดงให้แก่ทุกท่านที่คอร์รัปชันและทุจริต และขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย มูเรโนหวนคืนกลับมาเป็นกรรมการฟุตบอลให้แมตช์ในบ้านเกิด ระหว่างทีมลิกาเดอกีโต กับบาร์เซโลนาสปอร์ติ้งคลับ กับการตัดสินอันแสนจะชวนกังขา เมื่อเขาอนุญาตให้ทดเวลาบาดเจ็บ 13 นาที และเปิดโอกาสให้นักเตะทีมกีโตทำแต้มเอาชนะไปที่ 4-3 ซึ่งทำให้เขาถูกพิจารณาอย่างเข้มงวด ว่าเปิดช่องให้ทีมกีโตชนะ เพื่อผลประโยชน์ให้แก่ตัวเองในการหาเสียง เรื่องนี้ยังส่งผลให้เขาถูกแบนไม่ให้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการกว่า 20 นัด ก่อนที่ในปี 2003 สหพันธ์ฟุตบอลเอกวาดอร์จะลงดาบเขา โดยการถอดถอนออกจากการเป็นกรรมการฟุตบอลอย่างถาวร ชื่อเสียงของมูเรโน เลยได้มัวหมองของจริงทั้งในอิตาลีและเอกวาดอร์ แต่นั้นก็ยังไม่ใช่จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของโมเรโน พอหลังจากนั้นเขาเลือกใช้ชีวิตด้วยการเป็นนักพากย์ฟุตบอลตามรายการโทรทัศน์และวิทยุในบ้านเกิด และหวนกลับมาอีกครั้งอย่างชวนช็อกในปี 2010 เมื่อมีข่าวว่าเขาปรากฏตัวในสนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีในนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมถุงเฮโรอีนหนัก 6 กิโลกรัมในกางเกงชั้นในทำให้เขาถูกส่งตัวเข้าเรือนจำและพ้นโทษมาอีกทีในเดือนธันวาคมปี 2012 โมเรโนปรากฏตัวในหน้าสื่ออีกครั้ง ทางหนังสือพิมพ์ลากาเซตาเดลโล ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา อันเป็นวาระครบรอบ2ทศวรรษนักเตะอื้อฉาวที่ทำให้เขาถูกชาวอิตาลีสาปส่ง ทั้งยังเป็นเสมือนหมุดหมาย ที่ส่งชีวิตให้เขาดำดิ่งลงเหว นับตั้งแต่นั้นอีกหลายต่อหลายปี และนี่ก็คือ 20 ปีแห่งความอัปยศ ไปรอนมูเรโนผู้ตัดสินจอมฉาว ในแมตช์เกาหลีใต้พบอิตาลี ในศึกฟุตบอลโลกในปี 2002 หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย